ไปแล้วปะนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปูมาเพิ่นบ่ทันได้ถาม โอ้ยน้ำกับบ่ทันพี่น้อง พี่น้องสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะ มื้อนี้น้องริต้า มื้อนี้วันหยังแกลูก
วันอาทิตย์จ้ะ
วันอาทิตย์ โอ้เลยบ่ได้ไปโรงเรียน อย่าด่ามาว่าอีหลาบ่ไปโรงเรียนเด้อบานในวันอาทิตย์เด้อนี่ <laughs> มื้อนี้สิมาขอปู่ตั้งแต่ได้ปู่พญานาคมาอีหลาบ่ทันได้มาขออันบ่ลูก
จ้ะ
โอ้อีหลาบ่ให้แม่แง่งแหน่เด้อลูกเด้ออีหลาฝันบ่ก่อนสิมานี่
ฝันจ้ะ
ฝันจังไดอีหลา
ฝันว่าเห็นผีปอบ
เออ เป็นตาย้านแท้นี่ มันเฮ็ดจังได
ผีปอบน่ะมันบอกว่ามึงต้องบอกเลขให้ถูกถ้าบ่ถูกกูก็สิบ่ให้เลขมึง
<laughs> ว่าจังซั่นติ
สิบ่ให้อีก
โอ้ในฝันว่าซั่น เคยเห็นมันบ่ล่ะ
บ่จ้ะ
มาจังไดล่ะอีหล่ะ
เป็นอัน มันเป็น วิญญาณจ้ะ มันบ่ให้เห็นเป็นตัว
อื ม
มันญาณอีหลาไป ไปล่ออะมัน
อืม
ดังๆได้
เป็นวิญญาณเลย
จ้ะ
อีหลามายืนยืนขึ้นเลยอีหลายับมาพี่จังหน่อยเออใกล้ๆกล้องเลยเลยลูก ผีปอบมันมาหามันว่าจังไดกว่า
ว่า
อย่าไปใส่ล่ะ
ถ้ามึงบ่ บอกกูถ้ามึงบอกเลขบ่ถูกกูก็สิบ่ให้เลขมึง
อืม ว่าจังสั่น ก็คือบ่ถามเอาเลขเขาล่ะ อีหลาได้ถามเลขคนบ่
ถามแต่เพิ่นบอกว่าให้ กูสิให้เลขมึงแต่มึงต้องบอกถูก
อืม
อีหลัก ก็เลยถามว่า เลขอิหยังจ้ะเพิ่นบอกว่า เลขเก้าสี่ห้าหกห้าศูนย์ศูนย์
โอ้มาหลายตัวเลยจื้อได้บ่เนาะรางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่ได้นี่
เจ็ดตัวเลย
จุดจุดจุด
เอาย่ำอีกลูกย่ำอีกแล้วตัวนี้นี่กว่า
อืม
เก้าสี่ห้าหกห้าศูนย์ศูนย์
เก้าสี่เอาเขียน
เขียนเขียนเอา
สี่ห้า
มาหลายแถวบัดนี้พี่น้อง
เก้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
เก้าสี่กับห้าหกนั่นเลขมากคือให้หลายแต่เนาะ
บ่เพิ่นเว้าต่อกันซื่อ
เออ
โอ้
ห้าศูนย์ศูนย์คือเลขที่ปอบบอก
ๆเออนั่น
โอ้เว้าต่อกันซื่อๆติว่างั้น
ตกใจ ทำไมเลขมีห้าเจ็ดตัว
เอ อ เขียนชื่ออีหลาใส่น้ำด้วยลูก
โอ้เขียนเองเลยนะครับ
อื มบ่ได้แท้ ฟังตังว่าโดน
ห้าหก ห้าศูนย์ศูนย์
อีหลาร้อง
สี่ห้าหก
เก้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์
แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
ผู้ใดมาบอกก็ลูก
ผีปอบจ้ะ
ผีปอบ
อุ้ยผีปอบ ผีปอบบอกบอกว่างได้ล่ะลูก
บอกว่าถ้ามึงบอกเลขบ่ถูกกูก็สิบ่ให้มึง
บ่ให้เล่นน้ำพร้อม
จ้ะ
ผีปอบเอาเลข
อันนี้คือเลขผีปอบบอก
จ้ะ
บาดนี้อีหลาไปไปถามเลขปูไป
บ่จ้ะ
ไปถามไปลูกไปบาดนี้ปูสิให้คือผีปอบให้บ่ ไปอันออกไปทั้งพ่อก็ได้ไป
สิตรงกันบ่
ไปบาดนี้เออสิตรงกันบ่ จวดจวดเลยบาดนี้ย่างกับว่าท่าน อย่าเด้อลูกเด้อ ตาแม่แน่ โอ้ยไปสิ เออ ไปใส่ล่ะ อ่ะอีหลากอดปูจักบาทในลูกเว้ากับปู จักบาทในลูกอีหลามา บ่ท่านเด็กขอปูจ้าเกีย
ใกล้ปู่เลยลูก
โอ้ยลาฮอกกะมา
ห้องกลับมาไปเอาปูมาเพิ่นบ่ทันได้พอ
จ้ะ
ปู่ให้เลขอีหลาแหน่เด้อให้มันถูกแหน่รางวัลที่หนึ่งสาธุ
โอ้
กระซิบถามปู่ยัง
เออขอน้ำปูดูปูสิให้ตัวใด
ปู่บอกว่า ให้ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ให้ห้าศูนย์ที่ลูก
จ้ะ ห้าศูนย์กับแปดหนึ่ง
ฮะ
ห้าศูนย์กับแปดหนึ่ง
เขียนในลูกมีปากกาบ่หัน
บ่จ้ะ
ปากกาให้อีหลาเนี่ย
ปากกาสุกไทย
ปากกาให้เพิ่นเขียนเนี่ย
เอาปากกาให้ร้านนะลูกให้
ให้ในลูกแล้วเนี่ย
เว้าดังๆในลูก
เอาดังๆเลยลูก
ห้าศูนย์กับแปดหนึ่งจ้ะ
ผู้ให้แม่นว่าละ
จ้ะ
อืมเขียนเขียนบาดนี้
ห้าศูนย์แปดหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี เขียนไว้เด้อครับ
ว้าวไรบ่ได้เตรียมปากกาบัดนี้
ครับ
ถามปูอีกดูปูว่าคักบ่
คักบ่จ้ะ ปู่บอกว่า สองล้านเปอร์เซ็นต์
ว้าย
คักบาทนี่
สองล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าศูนย์กับแปดหนึ่ง
เออป้าคนขิ้งลูกอยู่เลยล่ะเนาะ
คักเถอะ
เออเป็นคืออันนั้น
ผู้ให้คักเด้อพี่น้องเขียนไว้
แต่เก่ากันเบ้าน้ำปูนี่เพิ่นสิแม่นกับงา เพิ่นสิมาเว้านี่สิแม่นได้แต่เก่าเนาะ
ยกมาอีกละ
อืมเดี๋ยวเห็นบ่บาดนี้
เห็นบ่เห็นเดี๋ยว
จังวะ
เฮาจึงเบิ่งที่หลังก็ได้ดอกพี่น้อง
อีหลาอีหลามายืนนี่ซะลูกมายืนกลางๆนี่มา
เหลี่ยมเนาะ
เออนี่กลางๆนี่ เออยืนหน้า
เลี่ยมตามันเลี่ยมตา
เยี่ยมตา อืม เลขแปดหนึ่งทีนั้น
ข้างบนเป็นเลข เลขพี่ปอบบอกที่ที่หลัง
จ้ะ
ข้างล่างเป็นเลขปู
พญานาคจ้ะ
ปูพญานาค
พญานาค
ห้าศูนย์กับแปดหนึ่ง
อีหลาเขาก็เคยมาขอน้ำปูนี่บ่ลูก
จ้ะ
หนึ่งมิถุสิบหกมิถุนายนนะครับพี่น้องน้องริต้าบริเขียนวันที่ให้นะครับ เดี๋ยววันที่สิบหกเด้อนะครับ
น้องลิต้ามักตัวใดก็มูในหันลูก
มากห้าศูนย์กับแปดหนึ่งแล้วก็เก้าสี่ห้าหกจ้ะ
เอามากวัดสุโตเจ้าลูก
ห้าศูนย์ศูนย์บ่มัก
จ้ะ
เก้าสี่กับมักห้าหกกับมัก
จ้ะ
ห้าศูนย์กับมักแปดหนึ่งกับมัก
จ้ะ
สไลด์สไลด์
เด้อปูเด้อให้มาเด้อ
อันนี้เลขตามปูหาศูนย์กับแปดหนึ่งเลข
ตัวบ่มากกว่าลูกสามตัวหาร้อย
ห้าร้อยว่าซั่น
ห้าร้อยอีหลาบ่มักเนาะมักแต่หาศูนย์แปดหนึ่งห้าหกเก้าสี่นี่มักหมดสุโต
น้องริต้านะครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายน
โชคดีได้มื้อนี้เนาะพ่อสุเทียบ่พ่อ
วันอาทิตย์พอดี
นะครับ
โชคดีตัวพี่น้อง เอฟ ซี เฮา
น้องลิซ่านี่งวดที่ผ่านมานี่ตัวใดก็ลูกบอกกัน
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาบ่ได้บอก แต่งวดก่อนผุนที่อีหยัง
แตกสามตัวนะเนาะ
แม่
สามตัว
ตัวใดก็อีหลาฝันเห็นมอเตอร์ไซค์ห่างน่ะ
เก้าสามศูนย์
เออเก้าสามศูนย์สามตัว
สามตัวป่ะตัวนี้
แม่นมันออกหยัง
โอ้ยมากครับพอเห็นนะเพราะว่ามากบ่ตัววัน
แม่น
บ่เคยพอน้อง
อืม
ลิต้า
วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับโชคดีในแนวทางน้ำนองลิตาช่วงวันอาทิตย์พอดีนะครับน้องมาได้เขียนวันที่ให้พี่น้องถึงวันที่สิบหกนะครับ
เขียนเอาเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเขียนเอานะครับ
พออยุ่นน้ำองค์ปูเลยพุ่นน่ะองค์ปูเพิ่นให้หลาน
งวด
เป็นครั้งแรกที่มาขอ
จ้ะ
โอ้ครั้งแรกบ่น้อง
เป็นครั้งแรกที่อีหลามาขอน้ำปู
มื้อก่อนอีหลากับฝันถึงเพิ่นอยู่แต่บ่ได้เลข
เนาะ
ฝันว่าเห็นปู่พญานาคองค์เขียวเพิ่นมาอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วปู่ทุกคนบ่เห็นเลยอะ
ฝันเห็นปูพญานาคสีเขียวบ่ลูก
จ้ะ
แต่ว่าอีหลาว่าเนี่ยมาเห็นจักเทื่อ
จ้ะ
อ๋อมาอีดีบ่เนี่ย
เวลาสมมติว่างไว้ก่อนครับ
ว่างไว้ตั้งโต๊ะก็ได้ลูกอ่า
ฝันว่างใดก็ลูกเล่าฝันไม่ให้แม่ฟังเลยเด้อ
ฝันว่าเห็นปู่พญานาคเพิ่นมาอยู่ตรงนี้ แต่ปู่ทุกองค์ปู่ทุกองค์อะบ่เห็นจ้ะ
ผู้ผู้อื่นๆบ่เห็น
เห็นเห็นปูเดียวที่ปูสีเขียว
จ้ะ
เพิ่นมาวางใดบ่ลูก
เพิ่นบ่เว้าจ้ะแต่แต่มาอยู่ตรงนี้ แล้วแล้วตัวพญานาคน้อยก็
เสียงดังแน่เด้อเพิ่นตัดหญ้าพอดีพี่น้อง
ขอตัวเลขมาให้น้อง ว่า
โอ้เสียงดังแน่เด้อ